สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
เก็บไปอีกหนึ่งตัว
เก็บอีกหนึ่งพรีเซนเตอร์นะคะ
ครับผม
ฮอตมากฮอตมากเป็นไงบ้างคะการร่วมงาน
อ่ะ
ก็ดีใจดีใจมากๆ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับโปรตีนพืชโกโจด้วยครับผมก็ดีใจมากๆ เพราะว่าช่วงนี้เรา หันมาใส่ใจสุขภาพด้วย เรียกได้ว่ารับพรีเซนเตอร์ในช่วงที่แบบเหมาะกับช่วงเวลาของตัวเองพอดีเลย ก็ ช่วงนี้เข้ายิมบ่อยด้วยครับผมก็ได้โปรตีนโคโจมาเป็นอาหารเสริมด้วย
อยากย้อนไปถึงจุดหักเหที่บอกว่าเริ่มอยากรักสุขภาพมันคือ อะไร มา
<laughs> เราแค่รู้สึกว่าเราอยากมีตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดมั้งครับ
อ่า
ใช่เราก็เลยแบบหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเอง เริ่มมารักษาสุขภาพตัวเอง ใส่ใจสุขภาพตัวเองมากยิ่งขึ้น ครับผมพวกผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเราจะแบบรับที่แบบเป็นเกี่ยวกับสุขภาพ
อยาก อืม
ค่อนข้างเยอะ
อยากเป็นกลัฟร่างทอง
ใช่ครับ
มีใครเป็นไอดอลร่างทองไหมคะ
<laughs> ตัวเองแล้วกันครับผมอยากเห็นตัวเองแล้วกันในเวอร์ชันนั้นว่าตัวเองจะเป็นยังไงครับผมก็เป็น
อ่า
inspiration ในการรักษาสุขภาพตัวเองแล้วกันครับ
อ่ะถ้างั้นก็ฝากแฟนๆอ่ะ
ครับผม
ตรงนี้ครับผมมา
ได้ครับก็ฝากโปรตีนพืชโกโจให้แฟนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็เป็นโปรตีนพืช 100% เลยนะครับผมไม่มีส่วนผสมของนมนะครับใครที่แพ้นมหรือว่าพวกนมถั่วเหลืองเนี่ยก็สามารถทานโปรตีนโคโจได้เหมือนกันสามารถทดแทนนมเวย์โปรตีนได้นะครับผมคนที่ออกกำลังกายหรือว่าแพ้นมอะไรพวกนี้ก็สามารถหามาทานโปรตีนโคโจกันได้นะครับผม
ค่ะถ้างั้นมางานของเราหน่อยล่าสุดเราเพิ่งไปเป็น
ครับ
guest คอนเสิร์ตที่อาร์มแชร์มาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยครับผมเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตที่แบบผมมีโอกาสไปในฐานะ guest ของพี่ๆวงศิลปินที่เขาเป็นระดับแบบตำนานระดับ professional ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆได้เป็น guest คนปิดคนสุดท้ายด้วยก็ขอบคุณพี่ๆอาร์มแชร์ทุกคนมากเก่งเก่งกันมากๆเลยครับ
เพราะครั้งนี้เป็นแบบเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยด้วยเนาะที่เราเป็น
ใช่ใช่ครับผมแล้วอย่างพี่ๆแฟนคลับที่เข้ามา
guest
ชมพี่ๆวงอาร์มแชร์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 90% ก็เป็นแฟนคลับของพี่ๆอาร์มแชร์เลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้การต้อนรับกันค่อนข้างดีมากๆเลยครับ
แล้ววันนี้คือแบบอ่ะเรามีร้องแบบได้โชว์สองเพลงเนาะกับพี่โย่ง
ใช่ครับ
สองเพลงเนี้ยเราแบบเคยได้ยินอยู่แล้วไหมเราเป็นคนเลือกเองหรือว่าแบบพี่โย่งเขาเป็นคนนำเสนอเพลงเรามา
ถ้าเคยได้ยินบ่อยเนี่ยจะเป็น Minute of Love ครับผมที่เราได้ยินบ่อยหรือว่าร้องได้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าอยู่ที่เธอทุกอย่างเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินผ่านๆครับเราก็เลยต้องอาจจะต้องกลับไปทำการบ้านในเพลงนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็อย่างในเพลงอยู่ที่เธอทุกอย่างเนี่ยเราก็จะมีเพิ่ม part ที่เรา
อ่ามันมีเล่นซาวด์แทร็ก
กด Launchpad ด้วยใช่ครับผมเราก็ต้องกลับไปซ้อมค่อนข้างเยอะ
อ่า
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสครับผมมอบประสบการณ์ที่ดีมากๆ
แต่จากคอนเสิร์ตนี้ กราฟตกคนได้เยอะมาก
ตกคนได้เยอะมาก
อ๋อเหรอครับ
นะ
ใช่
อ๋องั้นก็ต้อง
จากแฟนคลับอาร์มแชร์
ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับอาร์มแชร์ทุกคนมากที่เอ็นดูนะครับ
พี่โย่งบอก
ใช่ใช่ใช่แต่พี่โยงเก่งพี่โยงเก่งอยู่แล้วผมพี่ก้อยแล้วก็น้องอบเชยก็น่ารัก <laughs> มากๆครับผมดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานกันครับ
แล้วจากที่เราอะได้ลองเล่นแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเรามีไฟขึ้นมาไหมเราอยากลองแบบทำเพลงของเรากับ
อ่า
มันจะมีในงานของเราไหมแค่นั้น
แนวนี้ไหม
<laughs>
แหละเออมันมีในงาน
เราจะลองดูไหม
เอ รอติดตามแล้วกันครับผมรอติดตามรอติดตามเอาจริงๆเราก็อยากจะให้มันเป็น feel แบบ EDM แบบนี้แหละแต่ว่าก็เดี๋ยวรอติดตามยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันครับ
แล้วก็อ่ะไปแอบแซวๆสักนิดนึงงานล่าสุดเราไปมาเราเจอพี่มิกเฉลิมศรีเป็นยังไง
อ๋อครับผม
แอลเอิร์นิดนึงเอาฟ้ารักพ่อเป็นยังไงคะ
อ๋อ ผมเขินครับตอนนั้นผมทำตัวไม่ถูกครับพอแบบเหมือนกับว่ามันเป็นงานเปิดด้วย
อ่า
มันเป็นอีเวนต์ด้วยแล้วรอบๆนั้นก็จะมีพี่ๆแฟนคลับด้วยแล้วก็มีพี่ๆศิลปินดาราท่านอื่นด้วยแต่พี่มิกเขาพุ่งเป้ามาเล่นกับเราเลยเราก็
อ่า
อ่า <laughs> ทำตัวไม่ถูกเขินเขินเขินใช่ใช่ครับผม
เราก็มีความเขินๆเนาะ แล้วแบบอ่ะเราได้เคยฟังเพลงแบบของพี่มิกเขาบ้างไหม
ฟังฟังฟังครับผมเพลงฟ้ารักพ่อนี่คือแบบฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว
แล้ว เออ
แล้วดันมาเล่นเพลงนี้ด้วย
อ่า
ยิ่งเขินหนักเลยครับผม <laughs> ใช่ใช่แต่พี่มิกน่ารักพี่มิกน่ารัก
เราเป็นพ่อเราพอเป็นพ่อได้ไหมเราเป็นแบบพอเป็นแบบว่า sugar daddy ได้อยู่ไหมหรือเราเป็นเจ้าสัวแบดยังไง
เป็น <laughs> เดี๋ยวรอผมเป็นในเวอร์ชันร่างทองก่อนแล้วกัน
เออ
อาจจะได้เห็นผมแบบเป็นฟ้ารักพ่ออะไรอย่างเงี้ย Sugar
เออ
พ่อก็รักฟ้าอย่างนี้
Daddy
เออแฟนๆบัตรพอแล้วนะมัมหมี่ตอนนี้ฉีกสัญญา
<laughs> ครับผม
กลุ่มฉีกแล้วนะ
ครับผมเอาที่ทุกคนสะดวกเลยครับ
เออ
อย่างนี้ไม่แอบจีบแบบว่าอยากทำงานร่วมงานกับพี่เขาเพราะว่าพี่เขาแต่งเพลงเก่งมาก
เอออยากลองทำงานไหม
พอเป็นใน part วงการเพลงเนี่ยก็มีครับมีความรู้สึกเหมือนกันเอาจริงๆแล้วก็เคยมีแบบยับยับกับพี่ผู้จัดการไว้บ้างว่าแบบอยากจะร่วมงานกับพี่ๆเขาเพราะพี่ๆเขาผลงานเพลงที่แบบเขาทำมาแต่ละเพลงก็คือสุดยอดสุดยอดมาก
เปรยๆ แล้วเราช่วงนี้เราก็แบบมีไฟใช่ไหม
ใช่ใช่สนุกกับการทำเพลงเนี่ยครับผมแล้วผมไปเจอเพลงที่พี่มิกเขาทำแล้วเอาคนนครมาเล่น MV เพลงคิดถึงโว้ยป่ะครับหรืออะไรสักอย่างแบบผมฟังแล้วชอบมากเก่งมากครับ
อ่า เป็นยังไงบ้างครับเราดู MV แล้วเรา
ร้องไห้ครับ
เออ
พอเห็นแค่หน้านักคอมปุ๊บก็ร้องไห้เลย คิดถึงคิดถึงคิดถึงนาครับ
วันนี้ก็เร็วเหมือนกันเนาะ
เร็วมาก
เหมือนว่าเมื่อวานใช่ไหมเพิ่งผ่านมาที่นักคอมไปเซอร์ไพรส์
ใช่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  อ๋อใช่
รับปริญญาของเรา
ใช่12 พฤศจิกายนครับผมวันรับปริญญาของผมแล้วก็เป็นวันที่
ใช่ ใช่ อ่า
นักคอมไปเขาเอ้ยไม่ใช่ไปเขาดาว
ไป ไปเซอร์ไพรส์ไปยินดีกับเรา
ไป congrats ไปใช่ใช่ใช่ก็โอ้ยพูดแล้วก็เศร้า
อ่า
คิดถึงคิดถึงน้าแกมากครับ
ก็ถือว่าเราอยู่ในความทรงจำเราเนาะ
ใช่ใช่เป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าล้ำค่ามากที่สุดเลยแล้วกันแบบกลับไปนั่งดูคำอวยพรแกทีไรก็แบบจะร้องไห้ตลอด
โอเค
อยากถามเรื่องจักรวาลเพลง
แล้วมาดราม่าได้ไงครับเนี่ย
เออไม่
เออนิดนึงเราพูดถึงไงพูดถึงเออ
เออพูดถึงเรานึกถึงเรานึกถึ
เออเรานึกถึงนะอย่าง
ง
ครับ
นี้ค่ะ
กับจักรวาลเพลงกับอะกับให้คำนิยามยังไงเพราะว่าหลากหลายมากทั้งแบบ
ใช่ใช่ใช่เราอยากจะ ทำหลากหลายสไตล์แล้วกันครับผมเราจริงก็ยังมีแนวที่อยากทำอยู่
อืม
เหมือนกันครับผมที่ยังไม่เคยทำก็เดี๋ยวอาจจะได้ชมกัน ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวรอติดตามรอติดตามรอติดตาม
นั่นคือ นั่นคือแนวไหนคะ อ่าเร็วๆนี้ไหมคะ
ไม่หลุดซะด้วย เร็วๆนี้
จริงๆอ่ะใจจริงผมอยากให้เสร็จก่อนปีนี้แต่ว่าเท่าที่ดู
อืม
process แล้วไม่น่าทัน
อืมก็คืองานอีกนานครับ
ครับ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆเราพูดถึงงานวันเกิดเราปีนี้ที่จะจัดซะหน่อย
ครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ขั้นตอนเตรียมไปถึงไหนละ
ใช่ครับผมก็ คอนเสิร์ต Lost in Gulf Space นะครับผมก็วันที่1ธันวาคมก็ตอนนี้อยู่ใน process เตรียมงานทุกอย่างเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเริ่มซ้อมแล้วครับผมตอนนี้ก็กำลังแบบไล่เคลียร์งานอื่นๆอยู่ครับผมก็เดี๋ยวช่วงวันสองวันนี้ก็น่าจะได้เริ่มซ้อมแล้วก็ได้แบบ เริ่มน่าจะเริ่มเชิญ guest มาซ้อมแล้วด้วยครับ
อ่า
ก็คือดีลกันหมดแล้ว
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย guest
30 คน
โอ้ไม่ถึง
อ่ะ
แต่เยอะแต่เยอะ
แต่เยอะอ่า
มันจะมีความพิเศษจากปีที่แล้ว
ใช่
เออ
ยังไงบ้างคะ
เออ
guest เยอะกว่า
อ่า
ก็คุ้มแน่นอน
<laughs> guest เยอะกว่าครับ
ขนาดปีที่แล้วเตะบอลปีนี้เกสยังเยอะกว่าบอลเลยเตะบอลเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับผมปีนี้โอ้ยเออว่ะปีที่แล้วใช่มีเตะบอล
ปีที่แล้วเกส ปีที่แล้วเกสเยอะ
เอาใน part คอนเสิร์ตแล้วกันใน part คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต อ่า
guest อาจจะเยอะกว่าในปีที่แล้วครับผมแล้วก็มีความเป็นศิลปิน
อืม
อ่า
มากขึ้น
เพราะเราก็เป็นศิลปินแล้ว
ศิลปินท่านหนึ่ง
อ่า
ก็ได้ครับ
เออ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ อ่ะทีนี้ในนิดนึงเมื่อกี้เราอยู่บนเวทีกับพี่เต้ย
อ่ะ
ครับ
เราเห็น react แฟนคลับไหมว่าเขาแบบกรี๊ดกร๊าดขนาดกัน
ครับผม
เออเป็นยังไงบ้าง
มันยังไง
ไม่หมายถึงว่าเคมีไง
เคมีเคมี
อ๋อ อ๋ออ๋อขอบคุณทุกคนแล้วกันครับผมก็สำหรับคนที่มองว่าน่ารักก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้
วันนั้น ไม่คุณแบบไปแค่มองใกล้ๆพี่เขา
ใช่แฟนๆก็
อ๋อ
มอง
มีเถียงกันนะ
ไม่ก็หลังเวทีจริงๆแล้วคุยกันเยอะอยู่แล้วบนเวทีมันก็เลยเป็นแบบที่คนเห็นนั่นแหละครับ
ถ้าแฟนคลับจะชอบเคมีนี้ก็จัดไป
<laughs> ฝากโคโจด้วยนะครับ
โอ้ อ่ะอ่ะถ้างั้นฝากคอนเสิร์ตเราหน่อยบัตรแบบอ่ะยังเหลืออีกนิดหน่อยให้แฟนๆได้
ครับผม ได้ครับก็ตอนนี้เปิดขายบัตร live streaming นะครับโอเคเดี๋ยวเร็วๆนี้แล้วกันเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะเปิดขายบัตร live streaming แล้วด้วยนะครับผมสำหรับใครที่กดบัตรไม่ทันนะครับผมในวันที่2ที่ผ่านมานะครับก็ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรายังมี live streaming ให้ทุกคนได้รับชมครับทีมหน้าจอไม่ต้องเสียใจได้รับชมอย่างแน่นอนครับก็ขอฝากLost in Gulf Space วันที่1ธันวาคมนี้ไว้ด้วยนะครับผม
ไม่ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนๆได้ไหม
อ่ะ
งานเนี้ย
ก็ได้ครับผมเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองด้วย
งานประจำปี เออถือว่าเป็นงานประ
อ่า
ใช่
จำปีเนาะ
ใช่ครับผมเป็นการตอบแทนพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนแล้วกันครับที่แบบช่วยกัน support ช่วยกันเดินทางมาตลอด1ปี ในระยะเวลา1ปีอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยลืมถามเรื่องธีมงานวันนี้แฟนๆมีธีมมาต้องแต่งตัวแต่งอะไรกันไปไหม
ครับ แต่งอะไรก็ได้ครับ
หรือแค่มานั่งดูกับยาดมก็พอหรือยังไงแฟนๆมา
ใช่เตรียม ช่วงข้อต่อช่วงอะไรพวกนี้ไปดีๆครับผมเผื่ออาจจะได้
อ่า อ่า
dance อาจจะได้สนุกกัน
อ่าพร้อมจะ dance กันแล้ว
ครับ ใช่ครับ
โอเคเรียบร้อยครับผม
ครับขอบคุณครับ
เสิร์ชค่ะทุกคน
เสร็จแล้วอะไรลืม
ลืมไป
กราฟบ๊ายบาย